สวัสดีครับ อรุณสวัสดิ์เช้าวันอาทิตย์นะฮะกับ Sunday Coffee นะครับวันนี้พี่อาร์ตเองเหมือนเคยนะครับก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณเพื่อนๆ ทุกคนนะฮะที่มาร่วมสนุกร่วมแชร์ร่วมคอมเมนต์ร่วมบุญกันกับกิจกรรมเคสนี้สู้โควิดในสัปดาห์ก่อน ขอบคุณ Timing Plus นะครับตัวแทนนำเข้าอย่างเป็นทางการของเคส Otterbox It's Skin นะครับที่ให้เคสมันเยอะแยะมากมายนะฮะแล้วก็ให้เราได้ร่วมทำบุญบริจาคไปทางโรงพยาบาล สัปดาห์ก่อนนั้นนอกจากกิจกรรมเคสโควิดแล้วมีสิ่งที่น่าตื่นเต้นขึ้นมาหลาย ๆ เรื่องนะฮะ แต่เรื่องใหญ่ ๆ ก็คงไม่พ้นกับการเปิดตัว Huawei P40 Series ซึ่งเปิดตัวทั้งหมด 3 รุ่นด้วยกันนะครับ P40 P40 Pro P40 Pro Plus ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นการต่อยอดความสำเร็จนะครับในการร่วมมือ collaboration กันระหว่าง Leica และก็ Huawei ซึ่งปีก่อนนั้นคือฮามาก ๆ นะครับ เป็นมือถือที่โคตระซูม สามารถซูมได้นะฮะ โฆษณานี้มันซูมพระจันทร์เลยฟราบ ซึ่งตอนหลังก็จับได้นะว่ามันใช้ AI ในการแต่งพระจันทร์นะ มีฝรั่งคนหนึ่งเขาไปถ่ายเขาลองปริ้นรูปพระจันทร์เนี่ยก็จะมีตัว A อยู่ตัวนึง แล้วเขาถ่าย ผลแรกคือตัว A หายไปพระจันทร์สวยกลมมีลายแบบรายละเอียดดีมาก ก็ไม่ได้ตามข่าวว่า fake ไม่ fake นะฮะ แต่เท่าที่ผมซื้อเครื่องมารีวิวในปีก่อนนั้น มันซูมได้ดีนะ ซูมได้ดีที่สุดในตลาดมือถือสมาร์ทโฟนปีที่แล้ว แต่มันทำได้เท่าในโฆษณาไหมไม่ เหมือนกับที่ 2 สัปดาห์ก่อนรีวิวS20 Ultra 5G ไป ซูม100เท่าซูมได้ไหมซูมได้ แต่ไม่ได้เหมือนโฆษณา เหมือนที่เขาชอบมีตัวเล็กๆขึ้นอยู่ข้างล่างว่า ภาพนี้ใช้เพื่อการโฆษณาเท่านั้นนะฮะหัวเว่ยปีนี้นั้นต่อยอดขึ้นมานะครับ แต่ผมมองว่าที่ผ่านมาหัวเว่ยโดน Google กับอเมริกาเตะตัดขาค่อนข้างเยอะในการตัด Google Service และ Google Play Store ออกจากระบบ ทำให้หัวเว่ยค่อนข้างป่วนพอสมควรนะฮะ ปีนี้ออกมานั้นออกมา 3 รุ่น รุ่นเล็กยังไม่ต้องพูดถึงเราเอารุ่น Pro 2 รุ่นคือ Pro กับ Pro Plus Pro กับ Pro Plus ผมมองว่าเหมือนไปไม่สุดได้ว่าเฮียไม่ได้แล้ว ไปสายสืบไปสืบเช็คซัมซุงมาแม่งปีนี้สูง100เท่าเลยต้องสู้เขา เพราะว่า Pro กับ Pro Plus นี้ความแตกต่าง มีอยู่แค่ 3 จุดใหญ่เท่านั้นนะครับ คือ 1 Pro ให้กล้อง 4 ตัว Wide Ultra Wide Zoom TOF Camera นะครับ พอเป็น Pro Plus ได้กล้องมา 5 ตัว Wide Ultra Wide Tele Tele TOF มูลค่าตัวเครื่องนะครับ 256 แถมให้ขึ้นมาเป็น 512 แล้วก็ Wireless Charge แรงขึ้นนิดหนึ่ง ต่างกันแค่นี้เลย ตัวเครื่องเหมือนกันหน้าจอเดียวกันไส้ในทุกอย่างเหมือนกันหมด แรมยังเท่ากันเลย ได้แค่8 จิกด้วยนะ เหมือนกับไปไม่สุด สงสัยว่าเฮ้ยพี่ทำ Pro Plus มาเพื่อ ในเมื่อพี่ทำ Pro Plus อย่างเดียวแล้ว Pro ไม่ต้องทำผมว่าจบกว่าทำลายให้มันน้อยลงคนซื้อเข้าใจง่ายขึ้น ปีนี้ก็หวังว่าหัวเว่ยสร้างกระแสฮือฮาได้ดีนะครับ ซึ่งเปิดตัวไปเนี่ยบล็อกเกอร์ส่วนมากสายหลักในบ้านเราก็จะได้เครื่องกันมาอยู่ในมือและเป็นตัวรีวิวนะฮะส่วนพี่อาร์ตก็คงเช่นเคยนะครับเราปกติเราจะสับสับดาดาติติอะไรเงี้ยก็จะไม่ค่อยมีใครส่งเครื่องให้เรา ปีนี้นะครับสิ่งที่ดูมาว่าจากหน้าเว็บหัวเว่ยเองนะภาษาไทยเลยนะ สิ่งแรกที่สังเกตคือไม่เห็น Pro Plus อยู่ในเว็บไทย มีแค่ P40 และ P40 Pro เท่านั้นนะฮะ เปิดตัวจริงๆ จะขายกี่รุ่นไม่รู้ แต่หลาย ๆ เว็บนะครับ ลงสเปค Pro Plus กันไปเรียบร้อยแล้ว แต่สิ่งที่รู้แน่ ๆ นะครับ ก็คือว่าฟีเจอร์ปีนี้นั้นเท่าที่ผมสังเกต หัวเว่ยจะเน้นไปที่ AI มากกว่า ฮาร์ดแวร์เพราะฮาร์ดแวร์ก็ยังคงชูเรื่องเซ็นเซอร์ใหญ่ ใครๆก็ชูเรื่องเซ็นเซอร์ใหญ่นั่นแหละเขาแข่งกันใหญ่ เทคโนโลยีนะครับ RYYB ซึ่งปีก่อนเขาบอกว่าโอ้โหมันคือเลอเลิศที่สุดถ่ายแล้วมันเก็บรายละเอียดทุกรูขุมขนแล้วก็ลด noise ได้ แต่ถ่ายจริง ๆ แล้วเพี้ยนเละเทะเลย แล้วก็พูดถึงใช้ 4 เซนเซอร์นะครับ รวมเป็น 1 อะไรอย่างเงี้ย ไอ้พวกเนี้ยเป็นสิ่งที่แบรนด์บอกมา ส่วนจะถ่ายมาจริงๆ เป็นยังไงบ้างยังไม่รู้ แต่ที่รู้แน่ๆคือ AI ที่บอกว่าน่าสนใจนั้น มันมีฟีเจอร์พิเศษมาคือ Golden Snap AI นะครับ ตั้งชื่ออลังการมาก มันจะเป็นอารมณ์ผมเดานะ อารมณ์ที่มันถ่าย ภาพแล้วมันเครื่องมันแอบถ่ายเป็นวิดีโอมา 4K ก็คือเช่นสามารถถ่ายแชะพัวแล้วแอบจะประมวลผลมาก็รับได้รูปขึ้นมา 3 รูปนะครับ ให้เราเลือกเซฟ1รูปที่ดีที่สุด หรือว่าเป็นการถ่ายแล้วถ่ายชั่วมีคนเดินหลังเราสามารถไม่ได้อัตโนมัตินะ เราสามารถกลับมาเลือกแล้วก็เลือกลบ layer คนนั้นออกไปได้ ก็เลยเดาว่าคงถ่ายวิดีโอแหละ แล้วก็เก็บ layer พื้นหลังไว้แล้วลบ layer คนออกไป แต่สิ่งที่ชอบที่สุดนะฮะไม่ใช่เรื่องนี้ ผมชอบฟีเจอร์ที่ถ่าย แล้วลดสามารถลบ layer เงาบนกระจกได้เหมือนเราไปเที่ยวงานเอ็กซ์โปไป Comic Con ไปงาน Toy Expo หรือว่าไปดูนาฬิกาไปส่อง เสื้อผ้าแบบหน้าช็อปแล้วก็ถ่ายมันชอบติดเงาเราไง บนกระจกใส อันเนี้ยเป็น AI ที่สามารถลบ layer เงาออกไปได้ให้อันนี้ work มากๆ เป็นอะไรที่ไม่ค่อยมีใครคิดถึงจุดเนี้ยโอ้ยคิดได้ ยอมรับ นอกจากนี้นะครับเขายังโปรโมทว่ากล้องหน้าถ่าย 4K ได้แล้วเฮ้ยแม่เขาถ่ายได้ตั้งนานแล้วคนอื่นนะ แต่ไม่เป็นไรคุณมาพร้อมกับฟีเจอร์ถ่ายวิดีโอหน้าหลัง 4K พร้อมกัน เฮ้ยอันนี้ work หรือว่าการถ่ายวิดีโอที่เป็น Ultra Wide กับ Wide พร้อมกันทำให้คุณมี ลูกเล่น มีไฟล์ที่เอามาเล่น ใครชอบถ่าย vlog ใครชอบถ่ายไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย คุณจะมีมุมมองที่เป็น option ให้คุณมาตัดต่อได้ง่ายขึ้น แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยหัวเว่ยต้องบอกเลยว่าข้อติค่อนข้างเยอะ แล้วข้อควรระวังค่อนข้างแยะนะครับ เป็นสิ่งที่หลาย ๆ คนไม่ค่อยพูดกัน แต่ช่องพี่นี่สับอย่างเดียว อันดับแรกเลยที่จะต้องขอด่าเลย ตัวจริงไม่ต้องจับนะเห็นรูปก็ด่าได้เลยว่า พี่ครับ ด้านหน้าพี่ครับยังจอโค้งอยู่เลยครับ แล้วแม่พี่ยังเป็น S10 พัทอยู่เลยครับ ปีนี้เขาเป็นจอแบนกันแล้วครับพี่ แล้วพี่เป็นจอ 90 เฮิร์ตซ์ครับชาวบ้านเป็น 120 เฮิร์ตซ์หมดแล้วครับพี่ แล้วข้างหลังพี่นะครับเหมือน S20 Ultra ยังกระแกะ ปีก่อนถ้าใครดูรีวิวจะรู้ว่าผมด่าเช็ดเลยว่า งานก๊อปขั้นเทพนะครับ ทุกขุมขนจนหาช่องว่างให้ใส่คำว่าได้รับแรงบันดาลใจจากซัมซุงไม่ได้เลย ปีนี้ก็คงเหมือนกันนะคือหน้า S10 พัดหลัง S20 ไปไม่ถูกอ่ะ ต้องบอกว่าผมชื่นชมหัวเว่ยนะเป็นแบรนด์ที่แบบ innovative มาก ๆ ในเรื่องเครือข่ายในเรื่องระบบ 5G อะไรอย่างเงี้ย Periscope หัวเว่ยคุณเป็นคนแรกของโลกที่เอามาใส่ในกล้องถ่ายรูปจนปีนี้ S20 Ultra มาก๊อปของคุณไปใช้ แต่ทำไมคุณไม่ดีไซน์เครื่องให้มัน unique มากกว่านี้ ให้มันดูแพงให้มันดูดีมากกว่านี้ อีกจุดหนึ่งก็คือหน้าจอคุณยังคงห่วยเหมือนเดิมนะครับ หน้าจอยังไม่เป็น Quad HD อ่ะหน้าจอคุณยังเป็น 1,200คูณ2,460 พิกเซลเท่านั้นนะฮะจะเป็นจุดที่ ถามว่าใช้งานได้ดีไหมใช้งานได้ดี แต่เป็นเรือธงทั้งทีเนี่ยขอดีกว่านี้ได้ไหม ส่วนราคายังไม่รู้ผลงานจริงๆยังไม่รู้นี่คือข้อติที่เราติบนกระดาษกันก่อนนะครับ คุยกันเล่นๆนะครับ เช้าวันอาทิตย์ ถามพี่อาร์ตว่าจะซื้อมารีวิวไหม ยังไม่รู้ เพราะว่ามันมีข้อจำกัดอันยิ่งใหญ่คือ Google Play Store คุณไม่มี Google Service คุณใช้แอป Gallery แทน ซึ่งแอป Gallery นั้นมันมีแอปหลักๆ ค่อนข้างครบแหละสำหรับคนไทย เพียงแต่ตะขิดตะขวงใจที่แบบเฮ้ยเห็นชาวบ้านเขาโหลดแอปนี้ไปกูเปิดดูแอป Gallery แอปนี้แม่งยังไม่เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเหมือนขาดขาดอะซึ่งตรงนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นข้อจำกัดที่ผมสงสารหัวเว่ยนะ ผมค่อนข้างเชียร์หัวเว่ยเพราะผมก็ชอบเหมือนโดนบูลลี่อะ เหมือนแม่งโดนพี่ใหญ่แบบนักเลงอะไอ้เหี้ย อะไรของมึงเนี่ยเตะตัดขาแม่งเลยอะไรเงี้ยผมไม่ชอบ ก็ค่อนข้างเชียร์หัวเว่ยนะฮะส่วนจะซื้อรีวิวหรือไม่ยังไม่รู้ แบรนด์ส่งมาให้ไหมก็คงไม่มีใครส่งเหมือนเดิม เอาเป็นว่าดูกันต่อไปครับว่าเราจะเอายังไงกับ Huawei P40 Pro ดี แล้วมันจะเข้าไทยรุ่น Plus หรือไม่ วันนี้ก็ขอให้มีความสุขกับวันอาทิตย์นะครับ Stay home stay safe นะครับ อยู่บ้านให้มากที่สุดนะครับ ไม่ได้เป็นอย่าออกเลยครับ ช่วยๆกันนะครับ อยู่บ้านไม่ทรมานหรอกครับ มีเน็ต มีทีวีดู มีคลิปพี่อาร์ตดูขำๆนะครับ ผมอยู่บ้านก็ พันนี้ก็ถ่ายคลิปเยอะหน่อยเพราะว่าอยู่บ้านเยอะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้ากับ Sunday Coffee EP 3จะมีอะไรกันบ้าง ลองคอมเมนต์ดูได้ครับ อยากให้คุยเรื่องอะไร แล้วเดี๋ยววันไหนว่างๆ ไม่มีอะไรมาคุยจะขุดแบล็คเบอร์รี่มาเล่าให้ฟัง ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บาย